มันกลางบ่นี่
แม่นบ่เคยอยู่กลางไว้
ได้ โอเคได้ถามคุณโน่เนาะ
ครับ
คุณโน่เรื่องแรกกับการกำกับเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้มันท้าทายมันยากขนาดไหนและเป็นเรื่องแรกที่ไม่ใช่จักรวาลไทบ้านของคุณ
ผมว่ามันแอบมีความยากตั้งแต่มันไม่ใช่หนังในจักรวาลไทบ้านแล้วครับด้วยเราเราเราก็ต้องยอมรับก่อนว่า target group หลักๆของเราเนี่ยคืออ่าคนที่เป็นแฟนคลับไทบ้านก็จะเสพเสพหนังที่เป็นในจักรวาลไทบ้าน ซึ่งความท้าทายคือเราทำหนังที่นอกจักรวาลไทบ้าน มันเป็นเหมือน case study ครับหรือว่าเราเป็นเคสที่แบบสร้างตัวเลือกให้กับคนดูมากกว่า แล้วก็การทดลองตลาดด้วยว่า คนถ้าเกิดว่าเราทำคอนเทนต์หนังประมาณเนี้ยแล้วก็แนวหนังประมาณเนี้ย คนอีสานหรือว่าคนทั่วไปอย่างเงี้ยครับพร้อมจะรับแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับมันเป็นเหมือน case study ที่แบบทดลองตลาดอะไรเงี้ยครับก็ยากครับแล้วก็ด้วยการที่เราใช้ตัวละครของไทบ้านในซีรีส์ด้วยครับหนึ่งแน่นอนคือภาพจำของ character ของเขาเนี่ยชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์คือคนจะมั่นใจแน่นอน เราปฏิเสธไม่ได้ว่าด้งเด้งคือตัวมัสคอตของไทบ้านฮะถ้าคนคนเขาเจอด้งเด้งเสร็จปุ๊บเขาก็ต้องบอกว่าเนี่ยจ่ารอดเนี่ยจ่ารอดแน่นอน ซึ่งมัน ใช่ฮะเราเราก็เลยเลือกวิธีการด้วยการเปลี่ยน character ของตัวละครครับจับปรับแต่งใหม่ให้หมดอย่างพี่ต้องเคยเป็นแบบคนบ้าในนั้น เราก็จับมาแต่งให้ดูหล่อขึ้น ให้เป็นกลายเป็นแบบ feel พระเอกอะไรเลยเออใช่ ส่วนตาต้าเนี่ยฮะด้วยความที่เขาไม่หลากหลายครับ เราก็เลยได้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 แค่แบบแบบ
อีกแล้ว
จะขิงกันทำไมเนี่ย
โดนอีกแล้ว
ด้วยความที่เขาเป็นมืออาชีพอยู่แล้ว เขาก็เลยเล่นให้แบบ character เปลี่ยนได้นะครับ ส่วนด้งเด้งเราก็จับครับผม
เห็นบอกว่าถึงขนาดว่ามีการถ่ายแล้วต้องมา reshoot ใหม่ เลยถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ ด้วยความผิดพลาดของทางผมเองดีกว่าครับ ด้วยทางที่ผมปล่อยปละละเลยมากกว่า เราคิดว่าการตัดสินใจของเรามันถูกแล้วณตอนนั้นอะไรก็ได้มั้งอะไรก็ได้รีบๆถ่ายไปเหอะอะไรเงี้ยพอสักพักหนึ่งที่มันผิดพลาดขึ้นมา มันกลายเป็นมันกลายเป็นความผิดและตาบาปเราเลยมากกว่าครับ เราก็เลยกลายเป็น ถ้าเกิดเรามีโอกาสรอบสองซึ่งมันก็มีจริงๆเราก็พร้อมที่จะเต็มที่กับมันนะครับ
ครับงั้นถามอย่างในบรรดาทั้งหมดนี้นักแสดงห้าห้าคนตรงนี้เองทีมไทบ้านกี่คนนะสาม
ใช่ครับ
สาม
สามครับ
สองคนนี้คือใหม่น้องใหม่เลย
ใช่
น้องใหม่เลยฮะยังไม่เคยผ่านจอเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะถามถามน้องใหม่ก่อนก่อนไปเล่นกับทีมไทบ้านเป็นยังไงบ้าง
ก็ สนุกดีค่ะพี่เขา เขาเรียกไงอะทำงานเก่งมากใช่แบบว่าก็คือมาใหม่แล้วพี่เขาก็จะคอยสอนว่าทำแบบนี้นะทำประมาณนี้นะเราไม่ต้องไปไปเครียดมากเลยอะค่ะพี่เขาก็ช่วยได้มากค่ะทำ
อืม
มีแซวๆในกองไหมฮะเล่นเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเขาช่วยหรือเขาป่วนเรามากกว่า
อ่าอ่ะ เอ้ยมี ค่ะ
ช่วยหรือป่วนช่วยหรือป่วน
อ่าช่วยช่วยค่ะช่วยค่ะเพราะว่าเราเป็นใหม่ไงเราก็ต้องเออนิดนึงค่ะ
อืมเขามีสอนการแสดงเราไหมฮะสอนอะไรเราบ้างไหม
สอนค่ะสอนค่ะ
สอนค่ะสอน
สอนอะไรบ้างฮะสอนอะไรบ้าง
สอนเวลาการเข้าฉากค่ะเพราะว่าก่อนคือเราใหม่ทั้งคู่นะคะแล้วก็การเราไปเจอคนที่มันเล่นได้เนี่ยค่ะ
ใช้คำว่าละลายพฤติกรรม
ใช่ก็ต้องมาละลายกันก่อนนะคะเพราะว่าการการเราจะเข้าฉากเราจะได้ง่ายขึ้นค่ะ
ถามทีมไทบ้านบ้างนักแสดงพอด้วยความ character เราชัดความเป็นไทบ้านอ่ะมันสลัด character เดิมเราทิ้งยังไงเราต้องเราต้องเออทำยังไงบ้างเออให้มันสลัด character ทิ้งเพราะคนเห็นแล้วคนจะนึกถึงไทบ้านก่อน
ครับก็ ความเป็นออฟในเรื่องรักหนูไหมนะครับผมกะ จากจากจารอนในไทบ้านเนาะเป็นคนง่ายๆเหมือนเหมือนเหมือนแต่งตัวอะไรก็ง่ายๆแต่ว่าบัดนี้มาอยู่ในออฟบัดกลายเป็นคนเยอะ <laughs> เยอะมาก
เยอะมาก จริงๆเขามีแหวนแปดสิบห้าวงนะ
ตื่น ตื่นก็คือคันสิออกกองที่ผมผมต้องตื่นไปก่อนหมู่อ่ะก็คือไปแต่งไปเฮ็ดผมไปถักไปนั่นไปนี่แล้วก็ไปเพ้นลายไปแต่งตัวโอ้ย
มันยากไหมสลัดความแบบปกติเราเราคุ้นเคยกับบทของไทบ้านอีกแบบหนึ่งแต่พอเรามาเล่นอีกเรื่องเรื่องนี้มันเป็นอีกแบบหนึ่งมันต้องทำการบ้านเยอะขนาดไหนในในแง่ของ inner หรือของการแสดงการตีความอะไร
อ๋อครับผมกะกะ inner กะ ส่วนมากก็ออกมาจากจิตวิญญาณโอ้ กูบอกโคตรเท่เลยวะ <laughs> ครับผมกะกะมีทั้งความยากความง่ายครับเพราะว่ามันมันมันเป็นที่แตกต่างที่เหมือนกันก็คือความแตกต่าง คนละเรื่องคนละ character แต่ว่าที่เหมือนกันก็คือเฮาใส่ความเป็นตัวเฮาเข้าไปครับผม
ฝั่งนี้บ้างนะสองคนเป็นยังไงบ้างสลัด character ยังไงบ้างเออพอความเป็นไม่ใช่จักรวาลไทบ้านอะมันยากตรงไหน
อ่าส่วนตัวผมแล้วเนี่ยมันมันไม่ค่อยเยอะมากสักเท่าไหร่ครับเพราะว่า ด้วยความที่เราเป็นคนกระโชกโฮกฮากอยู่แล้วด้วยแล้วมาใน character ตัวนี้ก็ต้องดึงแค่ความกระโชกโฮกฮากออกมาแล้วก็ต้องเพิ่มความเห็นแก่ตัวเข้าไปด้วยแล้วก็ เอ่อความยากของผมน่าจะอยู่ตรงที่เอ่อ การโดนกระทำในเรื่องภาพยนตร์เรื่องนี้ครับซึ่งต้องเอาตัวเขาแลกความเจ็บปวดที่จริงผมว่าจะเอาค่าตัวผมครึ่งหนึ่งเนี่ยให้เขาไปจ้างสตันท์แมน
มันก็มีบางครั้งที่มัน safe อยู่
หมอนสองใบกับรถยนต์คันหนึ่งเขาต้องการให้ผมโดนจดเดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู เจ็บปวดครับสำหรับผมแล้วผมผมเหมือนผมฝึกกังฟูไปในตัวครับผมอ่ะไม่พี่ต้อง
ครับผม
พูดดีมากเลยนะ
ยังครับ ครับของผมก็ก็ยากครับก็ยากเพราะว่าเรื่องนี้ มันมันแสดงแบบเป็นผู้ชายอบอุ่นแล้วก็ ก็ตัวจริงก็อบอุ่นอยู่แต่แต่
แต่ไม่น่ากอดแต่ไม่น่ากอด
ต้อง แต่แต่มันต้องพูดนะครับมันต้องพูดพอพอเราสนิทกันมากๆแล้วพอเข้าฉากพอได้อินพอไว้มันต้องพูดแต่ในเรื่องนี้ผมค่อนข้างจะอึดอัดเพราะว่ามันมันต้องเล่นออกทางหน้าแล้วก็ผมไม่ค่อยได้พูดอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบ ยากมากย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 ากครับ
โอ้ยากเยอะซะด้วย รู้แล้ว
ผู้กำกับน่าจะกดดันสุดด้วยไหมฮะพอเรื่องเรื่องนี้เองเป็นเรื่องแรกของเราด้วยแล้วด้วยความที่แบบ เราคาดหวังยังไงเลยเรากดดันยังไงบ้างกับตัวเรื่องนี้
ถามถึงความกดดันใช่ไหมครับความกดดันมีมีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับด้วยการแบบด้วยหนึ่งเราเป็นมือใหม่ด้วยเราไปเจอทีมงานที่เป็นทีมงานมืออาชีพทางกรุงเทพอะไรเงี้ยครับแล้วก็ส่วนมากจะได้คำแนะนำจากพี่ๆมากกว่าครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าความกดดันนั้นมันแบบมันหายไปมันจะอยู่แค่ช่วงระยะแรกครับที่เราทำแต่สักพักหนึ่งเราจะทำด้วยความสนุกฮะใช่ฮะ
เขียนบทเองด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ช่วงนี้เราเห็นหนังอีสานเยอะมากเราพยายามฉีกอะไรที่มันเป็นกรอบหนังอีสาน
อีสาน pattern Pattern แบบแพท pattern passion pattern ฝรั่งจริงวะเนี่ย
จริงไหมเนี่ย
ฝรั่งจริงวะเนี่ย
ฝรั่งจริงวะเนี่ย
ฝรั่งฝรั่งเอ้ย passion เออ pattern เออ หนังอีสาน pattern รูปแบบเดิมๆดีกว่าครับใช้คำนี้ดีกว่าหนังอีสานรูปแบบเดิมๆที่เราเคยทำมาคือเราพยายามเล่าหนังอีสานในมุมมองของคนอีสานที่อยู่บ้านนอกอยู่ทุ่งนาใช้ชีวิตวัฒนธรรมแบบนั้นเพื่อให้คนอีสานที่อยู่ในเมืองดูแล้วคิดถึงบ้าน แต่หนังเนี้ยเราพยายาม content สร้าง content ใหม่ให้ ให้สร้างแบบหนังที่เป็นคนอีสานอยู่ในเมืองที่เอาให้คนที่อยู่บ้านดูและเห็นการใช้ชีวิตของคนที่อยู่ในเมืองว่ามันเป็นยังไงซึ่งเป็นวัฒนธรรมเดียวกันก็คือเป็นคนอีสานเหมือนกันแต่อยู่ในสภาวะที่เป็นคนละสถานที่มากกว่า ใช่ครับ
ฝากเอ่อฉายเป็นป่าล้อมเมืองก่อนเนาะก็จะฉายทั่วประเทศใช่ไหมฮะก็ที่ภาคอีสานก่อน
ครับผม จริงๆจริงๆใช้คำว่าเป็นเป็น sneak รอบพิเศษมากกว่าครับคือคือเราเราเราตั้งใจอยู่แล้วด้วยณช่วงนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ เราอยากจะสร้างสร้างคอนเทนต์ด้วยแล้วก็เราอยากจะสร้างนักวิจารณ์กลุ่มใหม่ขึ้นมาด้วยเราก็เลยอยากจะเปิดรอบนี้ขึ้นมาดูให้แบบ ให้ตลาดทางอีสานดูชัดเจนก่อนว่าแบบเฮ้ยเขามี feedback หรือเขามีแนวโน้มอะไรประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ
โอเคฉายเมื่อไหร่ยังไงฮะขออีกทีนึงได้ไหมฮะ
ห้าพฤศจิกายนนี้ครับผมทุกโรงภาพยนตร์แน่นอนครับแล้วก็มีรอบพิเศษวันที่สามสิบตุลาคมถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ครับทุกโรงภาพยนตร์ในเขตภาคอีสานครับ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
character เป็นผู้ชาย